เนสซี่ สัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนส เรื่องจริงหรือแค่ตำนาน คุณเคยได้ยินเรื่องราวของสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนสไหม เรื่องเล่าที่ดึงดูดผู้คนทั่วโลกมานานหลายศตวรรษเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ในความลึกของทะเลสาบล็อกเนสเนส ในสกอตแลนด์วันนี้เราจะไปสำรวจตำนานนี้ด้วยกัน ทะเลสาบล็อกเนส ชื่อนี้ก็ฟังดูน่าค้นหาแล้ว ใช่ไหม มันเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ และลึกตั้งอยู่ในที่ราบสูงของสกอตแลนด์ด้วยความลึกที่มากถึง สองร้อยสามสิบ เมตร ทำให้มันเป็นหนึ่งในทะเลสาบที่ลึกที่สุดในสหราชอาณาจักร และเป็นที่ซ่อนตัวของตำนานที่โด่งดังที่สุดในโลก เรื่องราวของเนสซี่ที่เราคุ้นเคยกันเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เมื่อมีรายงานการพบเห็นสัตว์ประหลาดรูปร่างประหลาดในทะเลสาบข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเหมือนไฟลามทุ่งดึงดูดความสนใจจากนักวิทยาศาสตร์นักสำรวจและนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ผู้ที่อ้างว่าเคยเห็นเนสซี่มักจะอธิบายว่ามันมีคอยาวคล้ายงูหัวเล็ก และลำตัวขนาดใหญ่คล้ายไดโนเสาร์ฟังดูน่าเหลือเชื่อใช่ไหม แต่เรื่องเล่าเหล่านี้ก็ทำให้ผู้คนจินตนาการถึงสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์ที่รอดชีวิตมาจนถึงปัจจุบัน ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมามีความพยายามมากมาย ในการพิสูจน์การมีอยู่ของเนสซี่นักวิทยาศาสตร์ และนักสำรวจได้ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในแต่ละยุคทั้งโซน่ากล้องใต้น้ำ และการสำรวจทางอากาศแต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังคงเป็นปริศนา ภาพถ่ายและวิดีโอที่อ้างว่าเป็นหลักฐานของเนสซี่มักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการหลอกลวง หรืออาจเป็นเพียงภาพของวัตถุอื่นๆ เช่นต้นไม้ที่ลอยน้ำหรือคลื่นน้ำที่ผิดปกติแล้วอะไรคือความจริงกันแน่ ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดแต่เนสซี่ก็ยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไป ในจินตนาการของผู้คนทะเลสาบล็อกเนสกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายแสนคนในแต่ละปีที่เดินทางมาด้วยความหวังว่าจะได้เห็นเนสซี่ด้วยตาของตนเอง เรื่องราวของเนสซี่ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ สารคดี และหนังสือมากมาย ทำให้ตำนานนี้ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่ามันเป็นมากกว่าแค่เรื่องเล่ามันคือส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสมัยใหม่ มีทฤษฎีมากมายที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์เนสซี่บางคนเชื่อว่ามันคือสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่รอดชีวิตมาได้เช่นเพลซิโอซอร์สัตว์เลื้อยคลานทะเลโบราณที่เคยอาศัยอยู่ในยุคไดโนเสาร์ บางทฤษฎีก็เสนอว่าเนสซี่อาจเป็นสัตว์ชนิดอื่น ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน หรืออาจเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ เช่นแสงที่สะท้อนกับผิวน้ำหรือคลื่นที่ผิดปกติ เนสซี่สัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนส เรื่องจริงหรือแค่ตำนาน ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรเนสซี่ก็เป็นตัวแทนของความลึกลับและความน่าพิศวงของธรรมชาติ เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนค้นหาความจริง และตั้งคำถามถึงสิ่งที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับโลกใบนี้ คุณอยากเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยไขปริศนาเนสซี่ไหม กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณคิดว่าเนสซี่มีจริงหรือไม่ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับ และน่าสนใจอื่นๆอีกมากมายแล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยครั้งหน้า